อยู่น้องเป็นเบาหวานหมาไม่เป็นเบาหวานมั่ง กูไม่เคยเห็นหมาเป็นเบาหวาน <laughs> หมาบ้านพี่สาวกูนี่อ้วนมากเดินนี่อึดอัดอึดอัดอึดอัดแต่ไม่เป็นเบาหวาน คนตื่นคุยรอบนี้เอาใครดีวะ ไม่รู้จะเอาใคร พระอาจารย์สมทบ เอาอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาเจอกับอาจารย์สมทบสักครั้งหนึ่งนะเผื่อจะได้ตื่นบ้าง พระอาจารย์สมทบอาจารย์ยิ่งศักดิ์ อีกคนหนึ่งใครดีวะ คุณแพรรี่สักครั้งหนึ่งไหม ให้เจออาจารย์พระอาจารย์สมทบ มหาปรริญญาเหมือนกัน
จริงก็ได้นะครับ สาม แปดสอง สองคนในรูป
อยากให้พระอาจารย์ได้เจอกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ กับคุณแพรรี่ น่าจะไม่เคยเจอกัน ลองติดต่อดูก็ได้ หาวันดู หมาเป็นเบาหวานค่ะที่บ้านเป็นอยู่เอาเหรอ ผู้กองเบนซ์เข้ามาไม่ได้ ผู้กองเบนซ์นี่เดี๋ยวอาจารย์ต้องนัดเจอนอกรอบ อาจารย์กำลังไปเข้ารายการจ้ะตอนห้าโมงครึ่ง รายการถกไม่เถียงช่องเจ็ด อืมคุณแพรรี่ช่วงนี้ขายทุเรียนจะว่างหรือเปล่าเนาะ อาจารย์เลี้ยงวัวไหมครับ กูเคยเลี้ยงวัวนะสมัยก่อนบ้านกูมันเป็นนาใช่ไหมแล้วมันยังไม่ได้ปลูกนาตอนนั้นมันเป็นป่ารกๆมันเป็นทุ่งหญ้า แล้วก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันกับเพื่อนเพื่อนอ่ะมันเลี้ยงวัวไง เลี้ยงวัวกูก็ไปช่วยเขาเลี้ยงสนุก กูไปเลี้ยงวัวเมื่อก่อนเนี่ย สนุกมาก กูเคยขี่วัวแล้ววัวพากูลงเนินอ่ะกูหัวทิ่มลงมาน่ะมันไม่มีอะไรให้เกาะไงกูจะเกาะอะไรมาล่ะก็หัวทิ่มลงมาสิจุกแทบตาย อีวัวนี่แหละทำกู สนุกมากตอนเด็กๆชีวิตกูเนี่ยแบบโลดโผน แม่กูพากูไปเล่นที่ซีพีอย่างเงี้ยนะแม่กูเมื่อก่อนทำเป็นเป็นผู้จัดการอยู่ซีพีแถวบ้านอ่ะ แล้วมาลำเลียงหมูลงมา เอาหมูลงมาเดินเข้าคอกเพื่อให้คนให้แม่ค้าแม่ขายเข้ามาประมูลอ่ะ ประมูลเอาไปทำเขียงหมูอ่ะ กูนี่ไปเดินตีหมูเขาอ่ะสมัยก่อนกูนี่สุดยอดนะกูบอกให้ ความชั่วกูเนี่ยไม้เรียวอันหนึ่งยาวๆกูไล่ฟาดหมูอ่ะ โอ้กลับมานั่งคิดตอนนี้อุ้ยกูสงสารมันจังเลยว่ะแล้วมันหมูนี่เป็นรอยทางเลยนะเป็นรอยไม้เรียวอ่ะตีแรงมากกูจำได้ว่ากูตีแรงมากอ่ะ
ตอนนี้
วันนั้นกูกลับมาคิดวันนี้นะกูนี่ชั่วมาก
ปาก
ตีจนบางตัวนี่หลังแบะเลยนะขาแบะออกอ่ะด้วยความที่มันเจ็บอ่ะ
ว่า
ตีให้มันเดินไงเดินเข้าคอกไหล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 เดินไปมันเป็นทางยาวไงตีให้มันเดินไม่งั้นมันจะหยุดไงหมูอ่ะมันจะหยุดหยุดแล้วก็ต้องตีมันตีให้มันเดินไงไม่งั้นตัวต่อมามันต่อคิวมาไงมันต้องไล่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 ตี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 ให้เดิน เคยโดนพ่อป่ะแม่ตีเคยกูเคยโดนหมดแหละพ่อแม่ตีครูตีกูก็เอามาลงกับหมูนี่ไง กูเลยอยากตีบ้างไง อู้ตอนนั้นกูแบบพอเวลากูกลับมาคิดกูสงสารสงสารในมโนภาพมันคิดขึ้นมาตลอดอะเวลาภาวนาก่อนหน้านี้ภาวนาเดี๋ยวภาพหมูดีดขึ้นมาเดี๋ยวภาพหมูดีดขึ้นมา กูจำได้เลยเมื่อก่อนกูไปไล่ตีหมูเนี่ยโอ้ยตีแบบจริงจังมาก กว่ากูจะทิ้งอกุศลนั้นได้นะกูจะผ่านช่วงเวลานั้นมาได้นะโอ้โห แมวอย่างเงี้ย เอาไปจับลงน้ำอย่างเงี้ยเอามะละกอลูกใหญ่ๆเคลี้ยงใส่แมวอย่างเงี้ยกูเนี่ย กูจะบังคับให้มันมาเป็นลูกกูไง มันไม่ยอมหงายท้องไงกูเอามือตีเอามะละกอโยนแมวตัวเล็กๆกับลูกเด็กลูกแมวกูเอามะละกอเคลี้ยง โยนลงน้ำจับขึ้นมาใหม่เอามะละกอเคลี้ยงอีกทีนึงยังไม่ยอมกูใช่ไหมกูโยนลงน้ำสมัยเด็กกูจำได้แม่นเลยกูจำเรื่องนี้ได้ชัดมาก อุ้ยตอนกูภาวนาตอนนั้นไอ้เรื่องพวกนี้นะผุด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 ขึ้นมานะกูจำได้เลยแบบมันปรากฏขึ้นมาตอนสมัยที่กูภาวนาใหม่ๆนะโอ้ยเรื่องพวกนี้ที่ขึ้นมาแบบ ขึ้นมาแบบมหัศจรรย์มากเลยกูรู้เลยถ้ากูตายในเรื่องพวกนี้ผุดใส่กระบาลกูแน่กูไม่รอดนะกูบอกเลย กว่ากูจะทิ้งเรื่องพวกนี้ได้ช่วงภาวนาใหม่ๆไงจิตมันจิตมันรัดตัวมันกุศลมันเริ่มรัดตัวความละอายมันเริ่มเกิดขึ้นไงมันก็ย้อนกลับไปในอดีตที่เราเคยทำเลวทำชั่วกับสัตว์เดรัจฉานไว้ แล้วทิ้งยังไงสติไงฝึกซ้ำๆมาแหละกูพยายามฝึกซ้ำๆกับการเจริญเมตตาภาพปรากฏขึ้นมากูเจริญเมตตาก่อนเลยมาอีกก็เจริญเมตตามาอีกเจริญเมตตา จนในที่สุดมันตัดได้ขอเข้ามากันขออภัยกัน ยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงวิบากมีที่กูต้องรับผลกูก็รับผลไป อย่าพิมพ์ซ้ำนะเดี๋ยวกูจะดีดมึงออกนะเดี๋ยวก่อน วีรกรรมกูเนี่ยสุดกูบอกให้กูนี่แบบโอ้โหสารพัดจะทำ อีตุ๊ดตู่อย่างเงี้ย อีตุ๊ดตู่ที่อยู่ในรูอ่ะ มึงเคยเห็นไหมที่มันเป็นดินแดงอ่ะแล้วมันจะมีฝุ่นอ่ะอีนี่เตือนไม่ฟังเดี๋ยวก่อนอีสันดานดิ มันจะมีตุ๊ดตู่ที่เป็นรูอ่ะ แล้วมันเป็นวงกลมเคยเห็นไหมแล้วมันจะเป็นแบบมันมีตุ๊ดตู่เป็นตัวเล็กๆอยู่ด้านในอ่ะ กูนี่ชอบมาก เอาปากเป่าเอาหลอดเป่าเป่าให้ฝุ่นมันออกไงมันจะมีรูลงไปใช่ไหมแล้วกูก็เอากระตะเกียบอ่ะ หรือที่ขีบน้ำแข็งอะคีบมันขึ้นมาโอ้ยสนุก เอาใส่โหลใส่ขวด โหลใส่ขวด ล่าสุดเราไปดูที่ที่สามสิบไร่มา ก็มีตอนที่เราเดินไปอีกทางหนึ่งอ่ะที่เดินไปติดรั้วฝั่งเนี้ย อีดินแดงอันนั้นอ่ะเต็มเลยที่จะชี้ให้ดูว่าในตุ๊ดตู่เต็มเลยไม่ได้เจอมานานแล้ว ไล่ดึงมันกูเอาไม้ เอาถุงพลาสติกใส่ข้าวข้าวร้อนอ่ะถุงใส่แกงอ่ะแล้วกูเอาหนังยางมัด ทำตีโป่ง ไม่ลวกแล้วกูก็เอาไปจับแมลงปอครอบแมลงปอเล่นดึงปีก ดึงปีกแมลงปอจับได้กูดึงปีกเล่นสนุกมากจับใส่ถุงพลาสติก จับเดี๋ยววันนี้จับได้กี่ตัว บางทีก็ปล่อย บางทีกูจับแรงอะปีกหักบ้างอะไรบ้างสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยกู พวกเนี้ยมึงเชื่อไหมผุดขึ้นมาหมดเลยตอนกูภาวนานะผุดมาหมดทุกอย่าง ผุดหมด สมัยเด็กกับมึงความละอายมันไม่มีมันเอาแต่รักสนุก ตกปลาอย่างเงี้ย โอ้สนุกมากนั่งตกทั้งวัน ลุ้นทั้งวันกูนั่งตกเพราะเมื่อก่อนอยู่บ้านย่าบ้านปู่บ้านย่าใต้ถุนจะเป็นน้ำหมดเลยบ้านมันค่อมน้ำแล้วน้ำเนี่ยมันเข้ามาจากคลองแล้วมันเป็นน้ำหมดเลยแล้วปลามันจะเยอะ กูตกทั้งวันอ่ะ กูเห็นปลาดุกมีหนวดแต่กูนึกว่า กูดีใจกูจำได้เลยตอนเด็กๆกูบอกว่าย่าเมื่อกี้ปลาหมึกขึ้นมา แต่กูเห็นหนวดปลาปลาดุกกูบอกว่าเป็นปลานี่ เออนี่กูจะเล่าตั๊กแตนให้ไฟตาพูดมาพอดีเลยกูจับตั๊กแตนมาตกปลา ตั๊กแตนตัวเขียวๆอ่ะมึงที่มันกระโดดดึงดึงดึงตัวเล็กๆอ่ะ แล้วกูมีเบ็ด มันจะจะพูดไปจะโดนไหมเนี่ยกูเอาไอ้ตัวเนี้ยตะขอเนี่ยเกี่ยวตั๊กแตนเอามาเป็นเหยื่อปลามึงรู้ไหมว่าปากตั๊กแตนอ่ะโลหิตมันออกอ่ะเป็นสีดำอ่ะ ออกปากอ่ะทุกตัวที่กูเกี่ยวเข้าไปอ่ะมึงคิดดูว่ามันทรมานขนาดไหน มึงมึงจินตนาการว่าเอาตะขอตกปลาเกี่ยวเข้าไปในตัวมันจนทะลุออกปากมา โอ้โหกูแบบ ย้อนภาพกลับไปวันนั้นแล้วกูแบบ สลดสังเวชเลยอะแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย เกี่ยวเข้าไปที่ตัวมันแล้วมันไม่ตายอะมึงมันไม่ตุยอะ เพื่อเป็นเหยื่อปลา สมัยเด็กอะแล้วทุกคนก็ตกครอบครัวก็ตกโคตรเง่าสักหลาก็ตกผู้ใหญ่ตกหมดอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่มีใครสอนความละอายชั่วกลัวบาปแก่เรานึกออกปะ มันไม่มีใครมาสอนว่าเออนี่มัน แต่วันหนึ่งมันระลึกได้เองว่าไม่ควรตกอาจารย์น่ะมันระลึกได้เองตอนตอนแบบตอนโตขึ้นมานิดนึงอ่ะก็เริ่มรู้ตัวว่าไอเนี่ยไม่ควรทำแล้วมันมันทำไม่ได้ อุ้ย เออไปจับปลากัดอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่ปลากัดหรอกปลากิม ในน้ำมันจะมีปลากิมไงที่มันคล้ายๆปลากัดอะแต่มันสีมันจะมีสีน้อยๆแต่สีไม่เยอะแต่กูไม่มีตังค์ไปซื้อปลากัดไง กูก็ไปจับปลากิมมาใส่ขวดแล้วเอากระดาษกั้นทำเป็นฟิลเหมือนปลากัดอะแต่ไม่ได้กัดกันหรอกปลากิมมันไม่กัดกัน สีมันจะน้อยกว่าแต่มีสี ทางมันจะมีทางล้ำไหลไงกูก็ไปนั่งดักปลา ปลาเข็มอย่างเงี้ยปลากระทุ้งเหวอย่างเงี้ยจับมาเล่นอย่างเงี้ยกูชอบมากแต่ปลากระทุ้งเหวกูไม่เคยจับมันได้เลยตัวมันใหญ่แต่ปลาเข็มเนี่ยกูจับได้ตลอด บ้านอยู่ใกล้น้ำไงมี activity ให้ทำตลอดเวลา กูนี่ชั่วสุดสบอกจะบอกให้สารพัดจะทำ ปลากระทุ้งเหวเดี๋ยวนี้หายากนะส่วนใหญ่จะอยู่ในแม่น้ำใหญ่แล้วอาจารย์ว่ามันน่าจะ มันน่าจะเริ่มสูญพันธุ์ขึ้นเรื่อยๆเพราะปลากระทุ้งเหวเนี่ยต้องอุดมสมบูรณ์มากๆน้ำต้องดีมากๆเดี๋ยวนี้จะเห็นตามแม่น้ำใหญ่ๆตามลำคลองไม่ค่อยมีแล้วปลากระทุ้งเหว ยังจะเหลืออยู่หรือเปล่าประเด็น เคลียร์สิ่งเหล่านี้ยังไงเจริญเมตตา ตัดพวกนี้ออกด้วยการเจริญเมตตาอย่างเดียวเลยเจริญเมตตาอย่างเดียวดีดตัวมาปุ๊บเจริญเมตตาดีดตัวปุ๊บเจริญเมตตาไม่ไปเศร้าหมองกับมัน ทำไปแล้วรับผลรับผลไปอย่างเดียวไปรอรับผลอย่างเดียวถ้าตัดเหตุในการเกิดไม่ได้นะชาติหน้ากูรับผลตะขอเนี่ยเกี่ยวทั้งตัวกูแน่กูบอกให้ถ้ากูปิดถ้าปิดอบายภูมิไม่ได้นะ กูรู้เลยวันนั้นนะกูคิดเลยถ้ากูปิดอบายภูมิไม่ได้นะ ตะขอเนี่ยกูโดนเกี่ยวแบบนี้แน่ แมวเนี่ยกูโดนมะละกอเคลี้ยงใส่ตัวกูแน่แล้วตัวกูจะเล็กนิดเดียวแต่มะละกอลูกเบ้อเร่อเคลี้ยงใส่กูกูรับประกันได้ถ้ากูปิดอบายไม่ได้ในเวลานั้นกูคิดอย่างนี้เลยถ้ากูปิดอบายไม่ได้กูโดนเรื่องนี้แน่ยังไงกูก็ต้องขวนขวายปิดให้ได้ ถ้ามันทำไปแล้วมันต้องรับผลไง เจริญเมตตายังไงก็เจริญเมตตาเลยสัตว์เดรัจฉานตัวนั้นที่เราเคยทำทุกข์กับมันปัจจุบันนี้ไปเกิดตรงไหนเราไม่รู้ แต่ไม่ว่าจะไปเกิดในในภพใดภูมิใดก็ตามขอให้มีความสุขในสุคติเหล่านั้นขอให้ไปเกิดในภพที่มีสุคติได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ให้สัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นที่เราเคยล่วงละเมิดเคยล่วงเกินเคยทำลายทำร้ายอันตรายแก่เขาไปที่ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสจากการกระทำของเรา ให้เขาไปเกิดในสุคติได้มีโอกาสในการได้สดับในคำของพระพุทธเจ้าให้เขาสามารถพ้นจากความทุกข์พ้นจากการเวียนตายเวียนเกิดให้เร็วที่สุดจะได้ไม่ต้องมาทุกข์ทรมานทุกขเวทนาจากการโดนทำร้ายทำลายชีวิตเช่นนี้อีก เจริญเมตตาเลยแล้วเดี๋ยวมันจะดับไอ้ความทุกข์ตัวนี้เพราะเราปรารถนาดีกับสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นแล้ว เราปรารถนาดีและเจริญไปซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆพอเวลาเจริญจนซ้ำใจมันจะปกติแล้ว จิตมันปลดปกติแล้ว พอเวลาจิตมันปกติไอ้ความเศร้าหมองตัวนี้ก็จะดับแรกๆก็เศร้าหมอง ผุดขึ้นมาทีไรเศร้าหมองทุกที ก็ตัดความคิดตัดความคิดเอาเอาความเจริญเมตตาไปตัดมันเอาเจริญเมตตาไปทดแทนมัน พอเวลามันชินมันชินมันชินมันซ้ำๆซ้ำจนมันชินทีนี้มันก็ดับไปเลยความเศร้าหมองตัวนั้นมันก็ดับไป ไม่รู้กับรู้ก็โดนเหมือนกันเพราะว่ามีเจตนาในการทำเหมือนกัน เป็นโสดาบันในชาตินี้ชาติหน้าเรารับผลกรรมไหมรับผลอยู่แล้วแต่เราไม่ต้องไปรับผลในอบายทุกขติวินิบาตสัตว์นรกนะ กำเนิดเดรัจฉานเป็นวิสัยไม่ต้องไปรับตรงนั้นแต่รับในฐานะของมนุษย์ อัตภาพตรงนั้นมันไปไม่ถึงไง แล้วมันจะไม่ตกต่ำ ถึงจะรับมันก็รับได้แค่ที่บริบทที่สามารถรับได้แต่มันจะไม่รับแบบหนาสาหัสก็อาจจะโดนทุบโดนตีในฐานะมนุษย์ไปอย่างเงี้ยแต่มึงอาจจะไม่ต้องไปโดนทรมานอะไรแบบขนาดนั้นอย่างเงี้ยในฐานะของการเป็นสัตว์เดรัจฉานอ่ะแต่มึงก็ต้องรับผล มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่มึงจะไม่มีความทุกข์เท่ากับการเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาแน่นอนไม่มีทาง มึงจะทุกข์น้อยน้อยกว่ามาก
ครับ
เออนี่แหละใช่ เยี่ยม
เขาทำไว้สองด้านเลยครับ
เออเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เออมันจะได้รู้ว่าเป็นของเรา โอ้ยดีอ่ะ
เนี่ยอีกด้านหนึ่ง ก็เป็นสองด้าน
โอ้น่ารักน่ารักขอบคุณเขามากๆเลย เอ้ยไหนขอโชว์ได้ไหม กูมีอะไรจะโชว์ให้พวกมึงดู สูงขนาดไหนรู้ป่ะ
ร้อยยี่สิบเซนครับ
สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซน กระโถนใบนี้ขนาดความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซน กระโถนใบนี้จะเอาไปตั้งโชว์ครั้งแรกวันที่แปดมิถุนา กี่ใบอะ
น่าจะใบเดียว
ใบเดียวจะตั้งโชว์ครั้งแรกเพื่อถ่ายรูป ร่วมกับกู เป็น backdrop กระโถน หน้างานหนึ่งใบ ขนาดใหญ่สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซน จะตั้งอยู่หน้างานที่ภาคปฏิบัติหมอเสงวันที่แปดมิถุนายนนี้
ร้อยยี่
กระโถนใหญ่
เมตรยี่สิบ
สูงเมตรยี่สิบ
เอวเอวเลยมั้งเนี่ย
สูงเมตรยี่สิบสูงเมตรยี่สิบ
เอวได้เนาะประมาณประมาณเอว
เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ ราคาเท่าไหร่
ราคาไม่รู้ครับ
อาจจะสั่งทำได้ไหม อาจารย์อยากได้ใหญ่กว่านี้อ่ะ ลองถามเขาหน่อยว่าสั่งทำได้ไหมอาจารย์จ่ายตังค์นะจ่ายตังค์นะนี่จ่ายตังค์ ถามเขาว่าจะตกราคาเท่าไหร่อาจารย์อยากได้ความสูงสักสองเมตร
ได้ครับ
สองสองเมตรคนได้ยังไงก่อน
ไม่เราจะเอาไปวางไว้ที่หมอเสงเลย
เราเราพูด
จะวางบนเวที
ฝากถามว่าอันอัน
เออสูงกว่าแหลมแหลมร้อยแปด
ถ้าอาจารย์จะสั่งทำ
ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบกว่า
เป็นแบบสูงสองเมตรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
สูงประมาณเนี่ยเข้ารถตู้เนี่ย
สองเมตรห้าสิบก็ได้นะ
สองเมตรห้าสิบก็ได้
สองเมตรห้าสิบสูงไปปะวะ
สักสองเมตรสองเมตรห้าสิบนี่คือ
สูงไปครับอาจารย์สองเมตรกำลังสวย
เลยผมเลยหัวเราไปอีก
ไม่กำลังคิดว่ามันแบบหอประชุมมันใหญ่ไง
อ๋ออาจารย์กับแบบว่าเหมือนกอดได้ให้มันสูงกว่าใช่ไหม
ไม่วัด อืม
ใช่ให้มันสูงเวลาถ่ายรูปออกมามันจะมีกระโถนใหญ่ๆอยู่ข้างบนอย่าง
ไม่ใช่คนนั่ง
ได้
เงี้ย
เออแล้วก็สองเมตรห้าสิบได้ครับอาจารย์
ครับ อาจารย์สองเมตรห้าสิบนี่เลยลดเราอีกนะครับ
ใช่ใช่
อ๋อ ครับว่า
อยากจะให้คนไปกอด
อ๋อเหรอ
อยากให้มันใหญ่ไง
อ๋อ
ก่อนไม่มิด
พอดีอยากได้
สองเมตร
เข้าได้เข้าได้นอนเข้าไง
ทางทางลูกเขยคุณป้านะครับ
แต่ฝากวัดตัวกว้างมาให้หน่อยนะเพราะว่ากว้างเท่าไหร่มันเดี๋ยวมันจะเข้าประตูไม่ได้
อ๋อ
แต่มันนอนมาได้ไงมันนอนมาได้
อ๋อ
มันต้องดูความอ้วนอ่ะอ้วนเท่าไหร่
อ๋อ
เจอมาแล้วขึ้นยังไง
ไม่สูงไม่มีปัญหาแล้วครับอยู่ที่ความกว้าง
อ๋อ ทีนี้ถ้า
ใช่ประตู
อาจารย์อยากได้นะเราเราไปที่ที่หมอซิ่งวันที่แปดเดือนหน้าด้วยถ้ายี่ห้ามาตกลงอะไรแล้วมันจะผลิตทัน จะใช้เวลาทำ
ใช่พี่ยุทธยาทำไหมพี่ยุทธยาเหรอชื่อยุทธยาเหรอ ไม่รู้เหมือนกันใครทำกูยังไม่รู้เลย
โอเคพอได้ครับป้างั้นก็ยี่สิบห้าใช่ไหมครับเดี๋ยวลูกเขยคุณป้ามาด้วยใช่ไหม
สองเมตรก็ได้นะ
ครับ ครับ
ผมว่ามันสูงไปนะสองเมตรผมเพราะว่าถ้ายิ่งสูง
สองเมตรสองเมตร
แต่ถ้าราคา
มันยิ่งอ้วนไงอาจารย์ ใช่ไหมวงรอบมัน
ยิ่ง
ใช่
เหมือนกันเนาะอ๋อ ได้ครับป้าชมพู่ครับขอบคุณมากเลย
อยากได้แบบใหญ่ๆ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันที่ยี่ห้าเขามาครับเขาคุณป้าเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องคุยกับลูกเขยเขาเรื่องของมันพอความสูงมันเพิ่มขึ้นมันก็ต้องคุยเรื่องขนาดด้วยใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่
เรื่องราคาลูกเขยเขาถึงจะตอบได้ครับก็อาจจะ
เขาเอาสเกลเดียวกัน
ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบห้า
อืม
ถึงจะได้คุยครับอาจารย์
ได้
มีตั้งแต่ไปแค่นี้
แต่ว่าอันเนี้ย
ตอนนี้นะ
สูงร้อยยี่สิบเมตร
ยัง
เอ้ยร้อยยี่สิบเซน
อันนี้เขาทำมาให้สูงสองเมตรยี่สิบสูงเมตรยี่สิบ สูงเมตรยี่สิบ เออทำแบบเป่าลมก็ดีเนาะเก็บได้ด้วยอ่ะ สั่งทำที่ไหนวะเอออีนี่พูดมาฉลาดเลยอ่ะ โหกูทำขายดีกว่าเหมือนลูกบอลไอเนี้ยลูกบอลทะเลอ่ะ
ร้านบอลลูน มีร้านทำบอลลูน
แล้วมีกระดิ่งอ่ะกระดิ่งกระดิ่งกระดุงกระดิ่งเงี้ย
นะ
เออว่าไม่ได้คิดเลยอ่ะ
เหมือนตุ๊กตาล้มลุก
ใช่ใช่
ตอนแรกที่จะทาอาจารย์จะทำแบบตัวล้มลุกอะครับอาจารย์
จะทนล้มลุก
ที่มันในนี่ได้
เออทำเป็นกระโถนล้มลุกก็น่ารักดีนะ
ที่มันล้มลุกไปล้มลุกมา
เออทำขายดีกว่ากูได้ไอเดียอีกอันหนึ่งละขอบคุณมากเลย เป็นเป่าลมตุ๊กตาล้มลุก จริงๆอยากได้มัสคอตกระโถนด้วยซ้ำไป หาคนมาใส่มัสคอต
ยืนเต้น
เออยืนต้อนรับแขกอยู่หน้างานมัสคอตกระโถน ยืนรับแขกหน้างาน ใครจะมาถ่ายรูปกับกระโถนต้องมาวันที่แปดมิถุนาแต่มาปฏิบัตินะไม่ใช่มาถ่ายรูปแล้วมึงกลับบ้านไม่ต้องมานะ ต้องมาฝึกปฏิบัตินะ วันอาทิตย์ที่แปดมิถุนา อาจารย์จัดภาคปฏิบัติที่หอประชุมหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต ลงทะเบียนได้แล้วที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นอาหารเช้ากลางวันเย็นฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ลากตัวเองจิกกบาลตัวเองมาพอ ภาคปฏิบัติวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนนะอาทิตย์ที่แปดมิถุนา เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นมาเจอกันที่หอประชุมหมอเสง รังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมาธรรมศาสตร์รังสิตเดี๋ยวก็โถนใบใหญ่สูงเมตรยี่สิบ จะวางไว้ทุกคนยืนถ่ายรูปหน้างาน เป็น backdrop ลงทะเบียนได้แล้วนะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ เข้ามาแล้วกรุณาอย่าพิมพ์ซ้ำนะจ๊ะ
ทาง อ๋อ
ช่องเจ็ดห้าโมงครึ่งจ้าวันนี้ รายการสดช่องเจ็ดห้าโมงครึ่งถกไม่เถียง เราควรทำบุญทุกวันให้จิตใจเราเป็นกุศลตลอดไหมคะแบบมีน้อยทำน้อยขอให้ได้ทำถูกต้อง ได้หมดเลยมันไม่เกี่ยวกับการทำเงินมันไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินก็ได้เจริญกุศลด้วยการรักษาศีลห้าก็ได้ด้วยการเจริญเมตตาด้วยการเจริญอานาปานสติทั้งหมดได้หมดได้ทั้งหมดเลย
อาจารย์ครับมีคนอยากทำเหรียญอาจารย์แบบนี้ครับ
ไม่ให้ทำ ถ้าทำเหรียญไม่ให้ทำ ดีดไข่วัวบาปไปครับกูดีดไข่มึงบ้างไหมล่ะ จะได้รู้ว่าบาปไหม ถ้ามึงร้องโอ๊ยก็ ไม่ต้องพิมพ์ซ้ำ โอ้การเชื่อมต่อขาดหายโอเคเสถียรละ อย่าคิดว่าสิ่งนี้จริงสิ่งอื่นเปล่ากับอย่าปรงใจเชื่อเหมือนกันไหมคะใช่ถูกต้อง ใกล้เคียงกัน ทุกวันนี้อาจารย์มีทุกข์ไหมก็ต้องมีสิแต่กูทุกข์น้อยไง ถ้ากูไม่ทุกข์เลยคือกูเป็นพระอรหันต์ แต่กูไม่ได้เป็นพระอรหันต์ กูยังมีทุกข์อยู่แต่มันน้อย มะขามป้อมได้ตลอดเวลาไหมฉันได้ตลอดเวลาจ้า น้ำพริกน่าจะอีกประมาณสามวันจะขายจ้า ผิดศีลข้อสามทำอะไรไม่ขึ้นจริงไหมไม่จริงจ้า แต่วิบากมันมีนะแต่ไม่เกี่ยวกับการทำกินไม่ขึ้นอันนี้ไม่เกี่ยวเลยคนละเรื่อง บวชชีพราหมณ์ใช้โลออนได้ไหมควรใช้เป็นสารส้มนะ วิธีการใช้สารส้มไปซื้อที่เซเว่นมันจะมีสารส้มที่เป็นก้อน แล้วเวลาใช้ให้เอาน้ำเอาใส่ส้มเนี่ยเปิดฝา จู้น้ำ แล้วถูจะลื่น ถ้ามึงถูเลยไม่ได้นะมันฝืดนะมันเจ็บนะต้องจู้น้ำก่อนแล้วถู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  รับประกันอยู่ น้ำพริกอีกสามวันจ้า
ไม่ทราบครับ
สามีบวชสามีไม่เคยโทรมาถามเลยว่าเป็นยังไงบ้างเราควรทำยังไงดีคะ ทำใจจ้ะดีแล้วที่เขาไม่ถามอะไรเลย เขาบวชมึงก็ควรจะปล่อยเขาบวชให้เขาสงบอยู่กับการบวชให้เขาสงบอยู่กับกับธรรมต่อวินัยไม่จะไปขวางเขาไปขัดขวางเขาทำไมไม่ต้องไปขัดขวาง ขวางเขาทำไมไม่ต้องไปขัดขวาง ศีลแปดอาบน้ำใช้สบู่ได้ไหมทำไมจะใช้ไม่ จู้น้ำยาหรือจุ่มน้ำนั่นแหละอันเดียวกันจะจะจู้จะจุ่มมันก็อันเดียว บีเหรออืมแล้ว
รถเริ่มเยอะ ดีทำเวลามา
ค้างจ้ะตอนนี้กำลังค้างอยู่จ้ะทุกคนรอแป๊บหนึ่ง กำลังค้างจ้ะสัญญาณไม่มีจ้ะ นั่นบอกว่าการเชื่อมต่อขาดหายจ้ะ ห้าจี ขีดเดียวจ้ะตอนนี้ และอันนี้ True ด้วย น่าจะยังมีปัญหาอยู่หรือเปล่า
ไม่มีแล้ว
ฮะ
ไม่มีแล้ว แต่ถ้า
อ่ามาแล้วจ้ามาแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเราต่อไปวิบากอย่างเบาคือมีศัตรูหมู่อาฆาตจ้ะทำยังไงต่อไปสำรวจระวังอย่ากลับไป ไปทำอีกแค่นั้น นั้นนั้น แล้วใช้ชีวิต แต่จะหมดหรือเปล่าวะแหลม
อะไรเหรอครับ
เนี่ย
อ๋อใช่ ใช่
อืมกระพริบแล้ว ไม้กำลังจะหักในห้า